ไอริน สวัสดีค่ะ <laughs> กีฬาสีอีกแล้วนะคะ เทอมนี้จัดแบบ New Normal ทำครึ่งวันเองใช่ไหม อันนี้หนูจะไปไหนเนี่ย
ไปห้องเตรียมของคนเดินพาเหรด
เอาหันหน้าหน่อย ทั้งตัวเลย เออ วันนี้เป็นสาวเหนือจ้า เดินพาเหรด <laughs> ทางไหนเนี่ยเหรอ นี่ค่ะ เอาพาเพื่อนๆไปดูสแตนหน่อย สแตนเชียร์ ของหนูสีอะไร
ชมพู
สีชมพู
สวย
สวัสดีค่ะ พาไปดูสแตนหน่อยสิ โอ้โห สีชมพูไม่เห็นมีเลยอะไอริน
ไม่เอาชมพู
อันนี้สีฟ้านะคะ สีส้ม สีชมพู สีเขียวอยู่นู่นตูน
โหเขียว
ฮะ นี่เขาทำอะไรเขาทำอะไรเนี่ย เตรียมจะเดินพาเหรด
น่าจะใช่
สีส้มเนี่ยพร้อมสุดเลย ตั้งแต่เมื่อวานแม่เห็นแล้ว สแตนเขาเต็มมากเลย แล้วสีชมพูไปไหนกันหมด
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> หนูจะขึ้นข้างบนแล้วใช่ไหม ใช่ไหม เออ โอเคไป
ดูนี่สิดาเมโย
โอ้นี่ดรัมเมเยอร์สีฟ้า ปีหน้าเป็นดรัมเมเยอร์ดิไอริน
ไม่
เอา bye bye ไปหาเพื่อน เดี๋ยวเจอกัน
ค่ะ
นี่อนุบาลมาแล้วนะคะ ไอเดียบอยอยู่ไหนเนาะ
เนื่องจากในปีนี้นะคะเราต้อง ใช้ทางด้านหน้าเสาธงนะคะ
ไหนครับ
ไว้สำหรับนักเรียนระดับอนุบาลหนึ่งและครวนนะคะในการเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
ไอเดียบอยนี่ เด
ขอบพระคุณท่านผู้ปกครองนะคะที่ให้ความร่วมมือค่ะ
้
ที่สีตนเองได้เลยค่ะ สีเขียวนะคะคุณนกนะคะคุณนก
นี่เป็นบรรยากาศกำลังเตรียม ขบวนพาเหรดนะคะกำลังจะเตรียมริ้วขบวน สีชมพูอยู่ตรงนี้ เจ๊ถ่ายรูป ถ่ายรูปกับเพื่อน นะ หนึ่งสองสาม เริ่มแล้วนะคะ
อันนี้ก็เป็นวงดนตรีนะคะของทางโรงเรียนนะก็มีเด็กๆนะคะมาฝึกซ้อมเป็นทีมของครูแป๊ะนะคะ กีฬาสีก็เริ่มแล้วนะคะ ขบวนของดนตรีนะคะแล้วก็ตามมาด้วยขบวนของโรงเรียนค่ะ อันนี้ก็เป็นดรัมเมเยอร์โรงเรียนนะคะ ปีนี้แบบ สบายๆเนาะเพราะว่ามีโควิดด้วยอะไรด้วย คุณครูก็เลยบอกว่างั้นวันนี้เราจัดแบบสบายๆ แล้วก็ดรัมเมเยอร์นี่เป็นธีมที่แบบว่าตามคอนเซปต์ของปีนี้นะคะ โครงงานก็คือเที่ยวแบบสบายๆนะคะ
มองกล้องหน่อยค่ะ น้องมิวมองกล้องหน่อยจ้า
อันนี้ก็เป็นป้ายโรงเรียนเป็นธงโรงเรียนนะคะ แล้วก็มีป้ายภาษาจีนนะคะ มี โรงเรียนอยู่เย็นเกม เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์นะคะ เอาเริ่มแล้วค่ะ อันนี้เป็นสีเขียวเริ่มก่อนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะแม่ก็ยืนอยู่ที่ตรงประธานเลยนะคะ ก็น้องๆก็จะต้องมาหยุดตรงนี้เนาะแล้วก็มารายงานให้ท่านประธานได้เห็นกัน แล้วก็ยืนถ่ายรูปกันนะคะ เร็วขบวนแรกก็เป็นของโรงเรียนนะคะ เป็นพี่ป.6 สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ก็เป็นสีเขียวนะคะ สีแรกเป็นคอนเซปต์อยู่เย็นเที่ยวไทยนะคะ สีนี้เขาก็จะประมาณแบบว่า สามารถเที่ยวได้ทุกภาคเลยนะคะ ก็จะมีภาคกลาง ภาคเหนือใต้ตะวันออกตะวันตกอะไรเงี้ยนะคะ เที่ยวตามวิถีไทยเห็นไหม มีตามทุกฤดูก็เที่ยวได้ มีฝน ฤดูฝน ฤดูหนาวอะไรเงี้ยนะคะ น่ารักมาก นี่อันนี้เป็นทุ่งทานตะวันนะคะ ก็เชิญชวนกันไปเที่ยวค่ะ ชมพูมาแล้วค่ะ ดรัมเมเยอร์สวยมาก สีนี้เป็นสีที่ไอรินอยู่นะคะ ก็มีน้องถือธง นี่ดรัมเมเยอร์มีทั้งพี่ผู้หญิงพี่ผู้ชายนะคะ เป็นน้องป.6 ทั้งสวยทั้งหล่อเลย นี่ก็ยืนเคารพนะคะ ท่านประธานกันอยู่ แล้วก็ไอรินก็รวมด้วยค่ะ ไอรินถือป้ายโรงเรียนเที่ยวไทย อยู่ตรงนู้นเลยค่ะ ไอรินอยู่คนที่2นะคะ นับจากทางนู้นนะคะ ที่ถือป้ายคำว่าเที่ยวไทยนะคะ ก็เคารพท่านประธานคือท่านผอ.ของโรงเรียนนั่นเองนะคะ ท่านผอ.โบกมือใหญ่เห็นไหมคะ
ค่ะตอนนี้นะคะ ขบวน
นี่พี่ไอรินเดินผ่านไปแล้วนะคะ น้องๆที่ใส่ชุดอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นน้องเชียร์ลีดเดอร์นั่นเองนะคะ แล้วก็เสื้อดำๆเนี่ยเป็น staff นะคะ ก็ป.5 ป.6 ก็มาเป็น staff กัน น้องๆที่ใส่กางเกงพละ ขาสั้นชุดอนุบาลนะคะ อันนี้ประถมนะคะ ใส่ขายาว ก็คือเขินกันน่าดูนะคะ เที่ยวไทยกันค่ะ ที่โรงเรียนนี้นะคะ ถ้าน้องๆชอบกิจกรรมอะไรครูเขาก็จะให้ทำเลยอย่างน้องคนนี้เป็นช่างภาพนะคะ สีฟ้ามาแล้วนะคะ สวยมาก ดรัมเมเยอร์เด่นมาก พี่ป.6 ของเรานั่นเองนะคะ สวยจริงอ่ะ ชุดก็สวย ป้ายก็สวย
ธงสีค่ะเด็กชายชนละทิศค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ ก็คอนเซปต์เดียวกันค่ะ อยู่เย็นเที่ยวไทยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นป้ายภาษาจีน แล้วก็น้องๆที่ถือพู่ข้างหลังเป็นน้องๆเชียร์ลีดเดอร์นะคะ
เป็นนักท่องเที่ยวค่ะแต่งตัวไม่เหมือนกันเลยค่ะลีโดเนี่ย โอ้โห ที่เที่ยวเยอะแยะมากเลย
นี่นะคะ ก็เชิญเที่ยวสุดปังนะคะ 2021 มีทุ่งดอกไม้เชียงใหม่ ม่อนแจ่มนะคะ เน้นไปทางภาคเหนือเนาะ ออกเป็นภาคใต้ด้วย มีเกาะสิมิลัน พังงา ซาฟารีเวิลด์ กรุงเทพ คือเที่ยวได้ทุกจังหวัดในประเทศไทยนะคะ คอนเซ็ปต์ปีนี้ก็อยู่เย็นเที่ยวไทยค่ะ
สีส้มนี่จะมิกนะคะ ความสดใสสไตล์ไทยนะคะ โอ้โหชุดนี้ตบมือค่ะ สวยงามมากนะคะ ดอกมาเลยค่ะมีประกาศ นะคะ
สีส้มค่ะ ความสดใสสไตล์ไทยนะคะ ก็สดใสจริงสมชื่อสมคอนเซปต์ของเขาเลยนะคะ ก็จะมีคอนเซปต์แบบว่าชูป้ายที่เที่ยวต่างๆ ทุ่งดอกไม้ต่างๆนะคะ
ขอดูป้ายหน่อยว่าที่ไหน
เราก็ปิดท้ายกันด้วยนี่เลยนะคะ รถแห่ประจำโรงเรียนค่ะ มาทุกงานต้องมีรถแห่อยู่เย็นนะคะ อันนี้นะคะเป็นพิธีจุดคบเพลิงนะคะ เพื่อเป็นแสดงการแสดงสัญลักษณ์ว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มการแข่งกีฬาอย่างเป็นทางการนะคะ นี่พี่เขาก็เริ่มจุดแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คือเปิดพิธีกีฬาสีของโรงเรียนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาแอบดูไอเดียนะคะ นี่เขากำลังเก็บตัวนักกีฬากันอยู่หรือว่าเอาเด็กมาเก็บนั่นเองของเดเห็นแม่แล้ว โอ้โห ดูเขามันอะไรของเขานี่ โรงเรียนเปิดเพลงแล้วมันใหญ่เลย ในที่สุดก็ถึงเวลาแข่งชักเกยอร์แล้วนะคะ ตอนนี้ไอเดียเตรียมตัวอยู่
เต้อยู่หน้าสแตนตรงนู้นนะ ไอเดียกำลังจะแข่งอยู่นะคะ พร้อมแล้ว รอบตัดสินแล้วนะ รอบตัดสินนะ ชิงเหรียญทองนะคะ ถ้าแพ้ก็เหรียญเงินไม่เป็นไร แต่ถ้าชนะได้เหรียญทอง อย่าเพิ่งกระโดดอย่าเพิ่งกระโดดลูกเดี๋ยวหมดแรง จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจังหมายถึงผู้ปกครองเนี่ยค่ะ จริงจังแค่ไหน
สรุปว่าไอเดียได้เหรียญเงินนะคะ
รับเหรียญเงินนะคะ
รอบแรกชนะนะคะ แล้วก็รอบตัดสินแพ้ไปน่าเสียดายมากเลยค่ะ
แพ้รอบตัดสินไม่เป็นไร
แต่เด็กๆก็เก่งมากๆเลยนะคะ สู้กันสุดๆเลยได้เหรียญเงินนี่ก็ภูมิใจกันมากเลย นี่คือบรรยากาศการรับเหรียญนะคะ
เป็นการแข่งขันของน้องอนุบาลก่อนนะคะ
การแข่งเตะบอลอนุบาลหนึ่งนะคะ มีเรื่องให้น่ารักทุกรอบเลยค่ะ โอ้โหน้องวิ่งผิดทางนะคะ น่าเอ็นดู โอ้ยนั่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วหันหลังแบบเดียวไปนู่นแล้วนะคะ แวะกลับมาที่หน้าสแตนนะคะ นี่บรรยากาศสแตนสีชมพูที่ไอรินนี่ไอรินหัวจุกเนี่ยนะคะ เป็น staff ดูอยู่นะคะ ที่ป.5 ป.6 นะคะ ก็จะคอย train คอยสอนน้องๆนะคะ เต้น leader ร้องเพลงเชียร์นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ
ปีนี้นะคะต้องบอกว่าโรงเรียนจัดแบบมินิมอลนิดนึงนะคะ ก็คือเดี๋ยวเที่ยงก็เลิกแล้วก็จะมีกิจกรรมน้อยกว่าทุกๆปีที่ผ่านมานะคะ วันนี้แม่ขอลาปิดคลิปไปตอนนี้เลยแล้วกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะ